ดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับแบบไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Perfect ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบรุ่นสวิตช์เท้าเหยียบนะครับ จะออกมาจำนวนสายออกมา1สายนะครับ เดี๋ยวหมุนตัวนี้เอาไว้หน่อย จะให้ดูหัวสาย ระวังน้ำมันหกนะ อันนี้คือหัวสายของมันนะครับ จะเป็นเกลียวนะครับหัวสาย ตัวเครื่องนะครับจะใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าปัดเกนะครับบอกแรงดัน มีโซเลนอยด์ควบคุม โอเคตัวเครื่องใหม่นะครับจะยังไม่มีน้ำมันใส่ไปในถังนะครับต้องใส่น้ำมันไฮดรอลิกก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองกดให้ดูนะครับ นะครับ เนี่ยตัวแท่นนี้ก็จะขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ต้องขายแค่ปั๊มนะ กด โอเคใช้งานสะดวกนะครับ โอเคสามารถต่อได้กับอุปกรณ์ได้ทั่วไปนะครับสำหรับไฮดรอลิกนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ โอเคผมลืมบอกไปส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมันไฮดรอลิกตรงนี้นะครับ โอเค